ทีนี่ in Paris day two เอ้ยไม่ใช่ in Hanoi ฮะ เออวันนี้เราเขาบอกว่าอะไรนะ ไปนั่งไหน
ทางนี้
อ่าที่เคยบอกไปว่าที่เวียดนามนะคะ มาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อกาแฟที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟมาก เพราะฉะนั้นมาเราก็อย่าพลาดของดีๆของเขานะคะ นี่เรา ตื่นอาจจะช้าไปนิดนึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้ว ไปหากาแฟกินก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันอากาศเย็นสดชื่นเนี่ยดูดิแต่งตัวเหมือนอยู่ในยุโรป <laughs> อันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ คือเมืองนี้ทินว่าโอเคนะ มันดูมีชีวิตชีวาทุกคนเห็นปะ แล้วนี่คือวันศุกร์นะ แต่ว่าคนก็ยังแบบ เห็นว่านั่งกินอาหารเช้า นายแบบของเราอยู่ข้างหน้าสองคนนะคะ <laughs> เรามักจะมากันเป็นขี้เสมอ ไม่ได้มาเป็นคู่กับเขาสักที โอ้ เอ ความวุ่นวาย ร้าน milk เนี่ยเห็นปะทุกที่ ร้านที่นี่ก็คือเขาจะนั่งวีที่นั่งอย่างเงี้ยข้างหน้าทุกคน โอ้ยอันเนี้ยมีแมงใช่ โอ้ ความวุ่นวายในเช้านี้ เสียงแตร เนี่ย ยังบีบอยู่อยากก็จะข้ามอยู่แล้วเนี่ย ร้านอย่างเงี้ยนะคะ จะมีที่นั่ง
แล้วเรากลับมาไหม
ร้านนี้นะคะเป็น Coffee and Brunch จะเข้าไปดูว่ามีอะไรกินหรือเปล่า เดี๋ยว นอนสบายใจ แต่เป็นร้านนี้นะคะเผื่อมันจะมีอาหารเช้าให้กิน เราจะไปนั่งข้างบน Morning thank you เดินมาเจออย่างนี้ปึ๊บ
Inside, outside?
ข้างนอกโต๊ะไม่ว่างโต๊ะสำหรับสองเห็นปะ พอเรามาเป็นขี้แล้วมันก็จะทำให้โต๊ะคนอื่นยุ่งยาก เมนูน่ารัก Winter and Spring โอ้โอเคเลยอะแพทริก เพราะมันมีพวกเอ่อขนมปงขนมปังสไตล์แบบ ได้อยู่ฮะ รู้แล้วจะกินอะไร Egg Benedict เราได้มุมที่เราอยากจะได้แล้วทุกคนมันจะเป็นมุมที่นี่ปึ๊บ จะได้เห็น ข้างหน้าบรรยากาศนิดนึง นี่เช็คเอาอะไรวะ chocolate milk milkshake จริงๆเหรอวะเนี่ย จะมาตายกาแฟร้านนี้เรามั้งเนี่ย <laughs> เลือกอันใหญ่ด้วยแหละทุกคนดูดิที่จริงน่าจะกินอันเล็กแต่ว่าดูน่ากิน ดูครีมาอย่างแบบ เข้มข้นมาก อันนี้สั่งมันมาสิบคนยังไม่หมดนะจ๊ะ อันนี้อะไรเป็น hash brown
เป็นเป็นแรปเป็นแรป
เป็น wrap นี่ก็แพนเค้ก อะโวคาโด on toast ทุกคนคือต่างคนต่างสั่งแล้วมากันสามคนอันนี้ บิ๊กของแท้จ้า <laughs> คุณแพทริกเรากำลังจะไปไหนกันนะคะ
ไอ ดี โอ Street Quarter
The Old Street Quarter อ่าเป็นแบบถนนคนเดินนะคะ ที่นี่คือมีร้านรวงแบบ น่านั่งเยอะนะ เออ อันนี้คือรู้สึกโอเคมากเลยนะกับฮานอยครั้งแรกเนี่ย ทินชอบนะทินชอบที่มันมีร้านเห็นปะนั่งแบบอย่างเงี้ย ได้ชมบรรยากาศความวุ่นวายของการบีบแตร นี่นะคะ ชมเมือง รถถีบ <laughs> รถถีบ ค่ะพาเรามากับคู่ คนที่มีคู่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเราก็เดินตามตูดเขา <laughs> เนี่ยขายผลไม้ทุกคน คุณป้า
สตรอเบอรี่น่ากินมาก
เอ่อ ตรงนี้นะทุกคน ถนนคนเดิน คนเดินรถวิ่งกระดึงกระทั่ง และดูวุ่นวาย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อร้านของฝาก อันนี้เป็นร้านของฝาก มันก็เป็นเหมือนถนนคนเดินที่แบบมีของฝากอ่ะทุกคน ของ ชำรวย
เงินเยอะ
น่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
เสื้อไหม
กล่องอะไร
ไปช็อปนั้นไปไปลงเสื้อ
ดอกไม้น่ารักอ่ะ
แขนชมยาก
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะพลาสติกอย่างเงี้ย แต่เราเอาไปไม่ได้ เพราะว่ากระเป๋าแบบว่า
เออพี่ยินถ้าเราขากลับมาซื้อลงเครื่องได้ไหม
ได้ซื้อเพิ่มได้ไปซื้อที่ airport ไง สวยมากเลยนะอย่างเงี้ย
น่าไปใช้ร้านนวดอย่างเงี้ย
เออพลาสติกอย่างเงี้ย เนี่ย สวยนะ เป็นรูปปลาเห็นปะ
มาโหลดเอามาเอาโหลด
เออ แพทริกตั้งใจจะซื้อเพิ่มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ที่วางแก้วอ่ะแพทริกเอาอย่างนี้ไปเนี่ยสวยมากเลยทุกคนน่ารักเป็นเซรามิก
เราซื้อกระเป๋าลงเขาเหรอ
แล้วก็หุ้มด้วยหวายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุยสดิ
ห้าแต่มันเป็นงานฝีมือเห็นว่าเป็นเซรามิกแล้วเขาก็เจาะอันนี้เจ็ดสิบห้าบาททุกคน
เดี๋ยวคุยสดินะที่วางถาดวางถาดสวย
กาแฟเวียดนามนะคะ คน วิถีชีวิต อันนี้ไก่เหมือนเมื่อคืน อันนี้ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ชา ร้านแบบนี้เยอะมากเลยนะทุกคน นี่ก็ร้านชา อุปกรณ์ ชาแล้วก็กาแฟนะคะ อุ้ยน่ารักมากพี่เด็กดูดิ flower tea ร้อยกว่าบาทเองอะเนี่ยอันเนี้ย
น่ารักเนาะ
เออ ดูดีมากเลยอะ นี่ก็คือน่าจะเป็นในในเมืองเลยอะทุกคนเนี่ยไป city แล้วก็จะมีตึกอันนั้นนะที่คนมาที่นี่ก็คือต้องมามีร้านอาหารเป็น shopping mall อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นฮะ อะไรอ่ะ
โรงแรม
เออคนโรงแรมเด็กที่นี่ก็คือน่ารัก ทุกคน ต้องอย่าเดินต้องเดิน <laughs> ต้องเดินตรงอย่างเดียวเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่เราเองนะที่นี่ <laughs> แจ็คบอกช่วยด้วยช่วยด้วย มันก็เสียวนะเออมันก็เสียวอยู่แต่ก็สนุกดี <laughs> เขาบอกว่าเดินหน้าห้ามถอยหลังเด็ดขาดที่นี่ เอออันนี้ก็คือเป็น ในเมืองเริ่มร้อน นี่ เพลินตานี่ไงไอ้ที่อะไรวะบัน บันอะไรวะ พูดอะเออ นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น ร้านกาแฟนี้อยู่ชั้นสามของตึก ที่ทุกคนควรจะมา แต่มันจะมีที่นั่งหรือเปล่า ข้างนอก คือมันเต็มมากเลยอะ ข้างนอกไม่มีที่นั่งเลยเต็ม ด้วยความที่ตึกนี้คนมันเยอะทุกคนร้านกาแฟเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นที่มันเงียบกว่านี้เราจะไปตรงนู้นข้างบนนะคะเป็นโรงแรมเป็นคาเฟ่ของโรงแรม ลองไปนั่งดู นี่นะคะมี rooftop คาเฟ่ อยู่ข้างบน ปึ๊บ ขึ้นไป นี่นะคะเรามาลงเออมันออกชั้นห้าแล้วก็ เดินขึ้นไปเหมือนฝรั่งเศสเลยแคบมากช่องแคบมะละกา ตึ้งตึง โอ้ good view เนี่ย เรานั่งตรงนู้นก็ได้มุมนู้นอะแพทริก
ได้ขอดูกันเนี่ย
มุมนี้คนเยอะอยู่เนี่ยคนนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมฝั่งนี้นะคะเล็กๆใช้ใช้แบบพื้นที่เยอะมากอะ
ไม่ได้คุมนะ
อ่า
ได้ไหมจ๋า
นี่คือเราชิลอยู่บนนี้นะคะนี่ สองหนุ่ม
<laughs> สองหนุ่มเบะสุด
แจ็ค <laughs> ข้างหลังเขามีนี่ด้วยเขาเรียกว่านกแก้วเปล่าวะ นกอะไร
จบแก้ว
อยู่ข้างหลัง
ใจนั่นแหละ
ตาฝรั่ง
สองสามหนึ่งใช่ปะ
ตอนนี้แพทริกกำลังพยายามอ่า book ที่ที่เราจะไปเขาน์ดาวน์อยู่นะคะเพราะว่ามันน่าจะเต็ม
หนึ่งเก้าเก้า
เราจะไปอีร้านตรงข้าม
สองสามหนึ่ง
ตรงนู้นเห็นปะตรงนู้นเนี่ยตรงนั้นแต่เรา
หนึ่งเก้า บวก
จะพยายาม book ที่นั่นเพื่อมา
สามหกสามหก
เขาน์ดาวน์วันที่สามสิบเอ็ดนะคะต้องหาที่
สองเจ็ดแปดเจ็ด สามสี่หกแดดร้อนอยู่นะ
ใช่อันนี้นะคะ Coffee สั่งอะไรนะกาแฟมะพร้าวเพราะเขาไม่มีพวกลาตงลาเต้อย่างงี้ค่ะ แต่
ภาพเหมือนเนี่ย
เออแล้วก็วิวดี
กาแฟเย็นเราอะ
เออแต่ว่ามีแค่ความหอมมะพร้าวใช่ปะ
แย่
แล้วก็วิวนี้นะคะวิวของความวุ่นวายอยู่ข้างล่างเนี่ย ตื้อได้อยู่นะ จริงๆจินชอบตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเห็นว่ามันเห็นมุม แบบสวยๆนะนั่งเนี่ยเนี่ย เห็นมุมได้มองแบบความวุ่นวายของฮานอยนะคะ แล้วก็ได้ชิลมากแล้วตอนนี้อากาศคือดี เดี๋ยวทีจะไปหาร้านนั่งดื่มนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดบาร์ตรงเนี้ยใหม่เขาก็เลยไม่มีพวกไวน์ทีนก็ชอบกินไวน์เนาะไม่ชอบกินค็อกเทลนะคะ เดี๋ยวทีนไปนั่งรอแพทริกเพราะว่าตอนนี้แพทริกกับน้องแจ็คไปสปานะคะ เขาจะไปเอ่อเขาเรียกว่าสปาที่แบบสระหัวค่ะที่เวียดนามค่อนข้างดังเขาตั้งใจมาทำสิ่งนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดื่มรอกันนะคะ เจอร้านนี้นะคะ มันน่าจะอยู่ตรงข้ามกับร้านที่แพทริกไปนวด อยู่แถวๆนี้เลย Coffee. Hi. So you only have coffee here, right? Okay. I will sit นั่งตรงนี้แล้วกัน I will sit here. เอออยู่ข้างๆตึกอันนี้ทุกคน แต่แถวนี้มีคาเฟ่อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ ข้างล่างก็มีนะคะอันนี้ข้างล่างก็ จะใกล้ชิดกับไอ้นี่ไปหน่อย พวกรถอะ <laughs> เสียงวุ่นวายนี่นะคะ ลาเต้แต่ไม่มี art นะคะ ไม่มีลาเต้อาร์ต อากาศคือดี ชิลๆ